สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวีนะครับในวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของไพ่ป๊อกหลายท่านนะครับคงจะเคยเห็นนะครับแล้วก็เคยสัมผัสไพ่ป๊อกกันมาบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับบางคนอาจจะใช้ไพ่ป๊อกเป็นอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพดูดวงนะครับอาชีพหมอดูหรือใช้เล่นมายากลนะครับหรือว่าใช้ในการเล่นเกมต่างๆนะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดในเรื่องอะไรวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าไพ่ป๊อกทั้ง 52 ใบนั้นมีความเป็นมานะครับหรือว่ามีความเชื่อเกี่ยวกับไพ่ป๊อกหนึ่งสำรับนี้ยังไงกันบ้างนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยนะครับ ไพ่หนึ่งสำรับมีความหมายเท่ากับ1ปีนะครับจำนวน52ใบนะครับหมายถึงจำนวนสัปดาห์ใน1ปีนะครับไพ่ทั้ง52ใบนี้จะแบ่งด้วยกันเป็น4ชุดนะครับชุดละ13ใบหมายถึงข้างขึ้นข้างแรมนะครับแล้วก็ผลรวมนะครับของแต้มนะครับบนหน้าไพ่ทั้ง52ใบนั้นจะเท่ากับ364แต้มนะครับโดยเราจะกำหนดให้ไพ่แจ็คเป็น11แต้มนะครับควีน12แต้มคิง13แต้มนะครับและไพ่โจ๊กเกอร์ใบแรกจะเท่ากับ1แต้มนะครับรวมแล้วได้365แต้มซึ่งจะเท่ากับจำนวนวันใน1ปีนะครับส่วนโจ๊กเกอร์ในใบที่2นะครับก็จะแทนปีอธิกสุรทินนะครับหรือว่าปีที่เดือนกุมภาพันธ์มีทั้งหมด29วันนะครับรวมแล้วก็จะเป็น366วันนั่นเองครับสำหรับไพ่ใน1สำรับนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยไพ่สีแดงนะครับจำนวน26ใบนะครับและไพ่สีดำอีกจำนวน26ใบจะมีความหมายนะครับหมายถึงว่าโลกเราแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับคือส่วนที่ได้รับ แสงจากดวงอาทิตย์นะครับและส่วนที่ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับได้แก่ ไพ่สีแดงหมายถึงโลกฝั่งตะวันออกนะครับแล้วก็ไพ่สีดำนะครับก็จะหมายถึงโลกฝั่งตะวันตกนะครับและมีนัยสำคัญนะครับถึงจิตใจของมนุษย์นะครับหมายถึงความชั่วความดีนะครับและยินและหยางนะครับอีกด้วยนะครับสำหรับไพ่แจ็คแหม่มคิงนั้นนะครับก็จะแทนธรรมชาติของมนุษย์นะครับได้แก่แจ็คหมายถึงชายหนุ่มนะครับแหม่มนะครับหรือว่าควีนนะครับก็จะหมายถึงผู้หญิงนะครับคิงก็จะเป็นผู้ชายสูงวัยนะครับไพ่ก็จะมีดอกจิกข้าวหลามตัดหัวใจหรือโพแดงนะครับแล้วก็ไพ่โพดำนะครับจะแทนสิ่งสำคัญในตัวเราก็คือดอกจิกคือความรู้นะครับข้าวหลามตัดคือความมั่งคั่งโพแดงคือความรัก โพดำก็หมายถึงความตายนะครับแจ็คดอกจิกนะครับเราจะเห็นได้ว่าแจ็คดอกจิกหันหน้าออกจากดอกจิกหมายถึงเมื่อหนุ่มสาวนั้นสนใจในความรู้อยู่บ้างนะครับเพราะว่ายังไม่ได้หันหน้าหนีซะทีเดียวแต่ดูจะสนใจการเล่นค่อนข้างมากนะครับส่วนคิงดอกจิกนะครับค่อนข้างหันหน้าไปทางดอกจิกหมายถึงว่าเมื่อเป็นผู้ใหญ่นะครับมักจะหันมาสนใจความรู้มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนแจ็คข้าวหลามตัดนะครับค่อนข้างจะหันหน้าไปทางข้าวหลามตัดนะครับหมายถึงเมื่อเป็นหนุ่มสาวมักจะมีความสนใจเรื่องของเงินทองอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่มากเพราะมักใช้จ่ายตามใจเสมอนะครับ คิงข้าวหลามตัดนะครับหันหน้าไปทางข้าวหลามตัดเต็มตัวหมายถึงว่าเมื่อเป็นผู้ใหญ่มักให้ความสนใจเกี่ยวกับการสะสมเงินทองเป็นพิเศษแจ็คหัวใจหรือว่าแจ็คโพแดงนะครับจะหันหน้าไปทางหัวใจนะครับ แบบเต็มตัวนะครับหมายถึงเมื่อเป็นหนุ่มนะครับมักจะมีความสนใจในเรื่องของความรักความใคร่เป็นพิเศษนะครับคิงหัวใจหรือว่าคิงโพแดงเริ่มเบือนหน้าออกจากหัวใจเล็กน้อยนะครับหมายถึงเมื่อเป็นผู้ใหญ่นะครับจะให้ความสำคัญกับความรักใคร่น้อยลง เนื่องจากมีความรับผิดชอบอย่างอื่นที่มากกว่าเรื่องของความรับผิดชอบอย่างอื่นที่ให้ความสนใจมากกว่านั่นเองนะครับโพธิ์ดำเป็นเพียงอย่างเดียวที่แจ็คควีนและคิงนะครับหันหน้าออกทั้งหมดนะครับแจ็คโพธิ์ดำหันหน้าออกจากโพธิ์ดำเต็มตัว หมายถึงเมื่อเป็นหนุ่มสาวเรามักไม่ค่อยสนใจเรื่องของความชราและความตายนะครับแหม่มโพธิ์ดำหรือว่าควีนโพธิ์ดำนะครับหันหน้าออกไม่เต็มตัวเพราะผู้หญิงยังคงนึกถึงความชราอยู่บ้างนะครับคิงโพธิ์ดำก็เช่นกันเมื่อเป็นผู้ใหญ่ก็เริ่มนึกถึงความตายอยู่บ้าง แม้จะไม่อยากนึกถึงมันก็ตามนะครับ แต่ทั้งหมดก็ไม่มีใครชอบความตายนะครับโจ๊กเกอร์นั้นเป็นไพ่ที่อยู่นอกเหนือจากสำรับไพ่มาตรฐานนะครับ บางสำรับมีบางสำรับไม่มีนะครับโจ๊กเกอร์ในไพ่ป๊อกหมายถึงสัญลักษณ์ของความมีสาระและไม่มีสาระ ความเฉลียวฉลาดและความโง่เขลาในเวลาเดียวกันนะครับไพ่ใบนี้ไม่มีค่าเป็นตัวเลขนะครับ แต่ถือว่าเป็นเลขศูนย์เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหรือในทางกลับกันก็คือไม่มีความเป็นอะไรเลยนะครับและนี่ก็คือความหมายนะครับ หรือว่าที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมไพ่ป๊อกถึงมี 52 ใบในหนึ่งสำรับนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ